สวัสดีค่ะ Honda City นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์เก้า เครื่องยนต์ V-TEC ทรงสวยๆ น่าใช้นะคะ สภาพดีมากเลยค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ภายในสวยเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเกียร์ดีค่ะ ช่วงล่างดี บอดี้ตัวถังก็สวยนะคะ ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด อาร์ หนึ่งห้า วิ่งทางไกลได้สบายค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ เล่มได้วันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน หกห้า นี้นะคะ ราคาของรถยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มีเก็บสี สอง ชิ้นนะคะ ภาษีพรบต้องต่อ หนึ่ง ปีค่ะ ภาษีขาดนะคะ รถสภาพสวยคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะทุกท่าน ออปชันการใช้งานก็ครบครันนะคะ ภายในเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยสะอาดค่ะ เหมือนใหม่เลยทีเดียวนะคะ เคยแก๊สนะคะคันนี้แต่ว่าถอดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เคยแก๊สมาจากโรงงานค่ะ แต่ก็ถอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตร มีลูกปืนล้อขวาดังหน่อยนะคะ ก็สามารถไปเก็บงานกันได้เนาะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ Honda City สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงเพื่อคุยรายละเอียดประกอบการตัดสินใจ หรือต้องการนัดดูรถก็สามารถที่จะโทรไปนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เช่นกันนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อกันนะคะ สามารถคุยกันได้โดยตรงค่ะ เพราะแอดมินเองก็เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ